สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ผมบอนไซลูกทุ่งนะครับ ก็ห่างหายไปเกือบเกือบสามเดือนนะครับ ไม่ได้ทำคลิป ก็สืบเนื่องมาจากไมค์ไวเลสนะฮะที่ใช้ในการทำคลิปเนี่ย แบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ ชาร์จไม่เข้านะฮะก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ต้อง ขออภัยนะครับสำหรับพี่น้องเราที่ ติดตามบอนไซลูกทุ่งอยู่นะครับพอดีว่าสองวันที่แล้วนะครับ ผมได้สั่งไมค์ตัวใหม่ไปนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ เขามาส่งนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับ ไมค์ไวเลสตัวใหม่นะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะทดลองใช้นะครับ ทดลองใช้ด้วยว่า คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ สมกับคำโฆษณาหรือเปล่านะครับ คุณภาพเสียง ระยะ ใกล้ไกลในการส่งสัญญาณจะชัดเจนอะไรยังไงนะครับ ก็จะถือโอกาสนำเสนอในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอนำเรียนก่อนนะครับ ว่าเสียงที่ พี่น้องได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงไมค์โดยตรงจากโทรศัพท์นะครับ ก็ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็ก็เดี๋ยวมา แกะกล่องกันดูเลยนะครับ ว่าหน้าตา มันจะเป็นยังไงได้อะไรมาบ้างนะครับ พอดีว่ามีข้อความนะครับ ข้อความเขา แปะมาด้วยนะครับ กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องสินค้า และโปรดตรวจสอบสินค้าที่ได้รับเพื่อใช้เป็นหลักฐาน กรณีลูกค้าได้รับสินค้าผิดรุ่น สินค้าที่ไม่ครบเป็นต้น หากไม่มีคลิปวิดีโอยืนยัน ทางร้านขออนุญาตไม่รับผิดชอบทุกกรณี ขอบคุณครับ ก็พอดีเลยนะครับ ถือโอกาสทำคลิปซะเลยนะครับ เป็นให้พี่น้องเราเป็น สักขีพยานด้วยกันนะครับ <laughs> เอาแกะกันเลย อันนี้เป็น ข้อตกลงและเงื่อนไขการรับประกันนะครับ เอาไว้ก่อน หมดมีแค่นี้ นะครับ เป็นยี่ห้อ Saramonic Saramonic นะครับ รุ่น B-Link หนึ่งร้อย บี หนึ่ง บี วัน นะครับ ลงวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ปี หกห้า นะครับ ออกตัวก่อนนะครับ ไม่ได้โฆษณา เจตนาก็อยาก unbox ให้พี่น้องดูแค่นั้นนะครับ อุปกรณ์ตัวใหม่ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ อันนี้น่าจะเป็น อะไรเอ่ย แกะยังไงอ่ะ น่าจะใบรับประกันนะครับเกี่ยวกับ คู่มือการใช้นะครับคู่มือการใช้ตัวนี้เป็นคู่มือการใช้ โอ้ย ตัวกระติ๊ดเดียวนะครับอ่านไม่ออก อุ้ย ถึงตัวใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องครับมันเป็นภาษาจีน เก็บไว้ก่อน <laughs> อ๋อนี่เป็นเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ ตัวนี้น่าจะเป็นใบรับประกันนะ สติกเกอร์ สองอัน ไม่มีอะไร เดี๋ยว ในนี้มีอะไรบ้าง อ๋อเป็นสายนะครับเอาไว้ก่อน ตัวไมค์กับตัวรับสัญญาณน่าจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นไมค์ขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอดีพอดี นี่ไงออกมาแล้ว โอเค ไม่มีอะไร มีสองตัว ตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวตัวไมค์ หมายถึงตัวส่งนะครับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวรับ ไหนดูก่อน ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวไมค์นะครับ สังเกตมีรูเสียงให้เสียงเข้าอยู่นะครับ ไมค์ ตัวนี้เป็นตัวรับนะครับตัวติด เชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์ ต้องนำเรียนก่อนนะครับว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่นะครับอาจจะใช้ภาษาบ้านๆนะครับใช้ศัพท์บ้านๆนะครับ คงจะใช้ ศัพท์เฉพาะไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกไม่ได้ไม่รู้จักนะครับ <laughs> เอาเป็นภาษาบ้านๆกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ตัวนี้เป็นตัวรับนะครับ สองตัว ขนาดไม่ใหญ่นะครับ กว้าง สามจุดห้า เซน สูง สามจุดแปด เซนประมาณนั้นนะครับไม่ถึงสี่เซน หนาก็ หนาก็ประมาณ หนึ่งจุดสองจุดสาม เซนติเมตรนะครับประมาณนั้น นะครับ เท่ากันนะครับสองตัว ข้างหลังเป็นโอมีคลิปหนีบแข็งแรงมากครับ แข็งแรงมากแข็งแรงมาก น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องหลุด นะค ตัวนี้เป็น น่าจะเป็น ที่สำหรับเสียบสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ เนี่ย มีทั้งสองตัวสายชาร์จ ตัวนี้คือตัวไมค์นี่มีปุ่มเปิดปิดอันนี้ก็มีเปิดปิด แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ น่าจะประมาณนั้น โอเค ผมดูมาแล้วนะครับในคลิปที่เขาทำ โฆษณาผมก็เลย ก็พอรู้บ้างว่าตัวไหนคือตัวไหนแต่ว่าเรียกชื่อไม่ได้แค่นั้น ในกระเป๋าเขา ทำมาสวยนะครับสวยงาม กระทัดรัดดีนะครับพกพาสะดวก ตัวนี้ เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่เอาไว้ติดหัวไมค์นะครับกันลม กันลมเวลาเราถ่ายกลางแจ้งเวลาลมมานะครับก็จะลดเสียงลมเสียงอะไรลงได้นะครับเสียงรบกวนอะไรต่างๆประมาณนี้ นะครับ ผ่านไปตัวนึง สองตัวนี้นะครับเป็น เป็นสายชาร์จนะครับชาร์จพลังงาน เป็นหัวไทซีนะครับ จำเข้ามานะครับนี่ <laughs> นะครับสำหรับเสียบชาร์จตัวนี้ก็ เป็นพอร์ต ยู เอส บี ธรรมดาเสียบเข้ากับ เต้าชาร์จของโทรศัพท์ทั่วๆไปคงประมาณนั้นนะครับได้ ได้มาสองตัวนะครับ จับคู่ ต่อมาคือ ดูก่อน สังเกตครับ สายตัวหนึ่งมันจะเป็น เป็นแจ็คนะครับแจ็คมันเป็นหัวเสียบมีสองขีดดำ ข้างนี้สองขีดข้างนี้ก็สองขีด ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียก ที อาร์ เอส นะครับสองขีดตัวนี้ก็ ที อาร์ เอส นะครับ ส่วนตัวนี้ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสองขีด เห็นไหมครับฝั่งหนึ่งจะเป็นสองขีดฝั่งหนึ่งอีกอีก ปลายด้านหนึ่งจะเป็นสามขีดนะ อันนี้เรียก ที อาร์ เอส ตัวนี้เรียก ที อาร์ อาร์ เอส ประมาณนี้นะครับทีนี้คือรูเสียบของตัวรับเนี่ยนะครับที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ย จะสังเกตจะมีรูอยู่ใช่ไหมครับก็เอาฝั่งที่เป็น ที อาร์ เอส คือสอง สองขีดเนี่ยครับเสียบเข้าไป ในกรณีสามเนี่ย ที อาร์ อาร์ เอส นี่คือเสียบเชื่อมต่อกับ ช่องเสียบหูฟังนะครับของโทรศัพท์ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นเป็นสองขีดนะครับเป็น ที อาร์ อาร์ เอส ทั้งสอง สอง สองทั้งสองด้านนะครับ จะใช้สำหรับ ที่ที่ฟังมานะครับใช้เสียบเข้ากับ กล้องนะครับ กล้องถ่ายรูปกล้องวิดีโอนะครับประมาณนี้ก็ ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับลองเปิดดูก่อนมีมีไฟไหม อ่ามันมันจะกระพริบนะครับคือถ้าเปิดตัวเดียวมันจะกระพริบ คือมันมันยังจับคู่ไปมันไม่ได้มันจะกระพริบอยู่ ไหนล่ะปุ่มตัวนึงอ่าตัวนี้เปิดปุ่มปุ๊บ แต่พอเปิดอีกตัวหนึ่งปุ๊บอ่ามันเชื่อมสัญญาณกันได้แล้ว มันก็จะ ไฟตัวสีน้ำเงินนี้ก็จะไม่กระพริบนะครับ หลังจากนี้จะมาลองเชื่อมสัญญาณใช้กันดูนะครับว่าเสียงมันจะแตกต่างยังไงนะครับ ครับก็เชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับเสียงความแตกต่างกับการใช้เสียงไมค์โทรศัพท์โดยตรงนะครับระยะห่างนี่ประมาณ เมตรเมตรเศษๆนะครับเมตรนิดๆนะครับอันนี้ผมถือไว้อยู่นะครับเดี๋ยวลองเหน็บ เอาเหน็บสายพระนี่แหละนะฮะ ครับ ทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับก็คิดว่าคงจะใช้ได้อยู่นะครับก็ เดี๋ยวต่อไปเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วก็ไป ทดสอบดูว่าระยะการส่ง จะได้ระยะไกลใกล้แค่ไหนเดี๋ยวจะไปลองทดสอบกันดู ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดสอบระยะทางการส่งสัญญาณของไมค์ Saramonic B-Link หนึ่งร้อย บี หนึ่ง นะครับ ว่าจะมีระยะการส่งสัญญาณได้ไกลสุดกี่เมตรนะครับซึ่งผมยืนอยู่ตอนนี้คือระยะห้าเมตรนะครับห้าเมตรบรรยากาศอาจจะ แสงอาจจะไม่พอนิดนึงนะครับเพราะเริ่มตะวันเริ่มคล้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับห้าเมตรนะครับ หก เจ็ด สิบเมตรนะครับระยะนี้คงไม่มีปัญหาสิบ สิบห้า ยังชัดเจนอยู่นะครับ สิบห้า ยี่สิบนี่คือระยะยี่สิบเมตรนะครับ ยี่สิบเมตร ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้านะครับผมมาร์กจุดไปแล้วนะครับผมใช้สายวัด วัดระยะทาง ไว้แล้วนะครับยี่สิบห้าเมตร ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับนี่คือระยะสามสิบเมตรเป็นที่โล่งนะครับ ที่โล่งสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สี่ สามสิบห้า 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 สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเมตร สาม สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้าเมตรครับเป็นยังไงครับสัญญาณ ที่ระยะสี่สิบห้าเมตร สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบนะครับระยะห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตร ผมไม่ทราบนะครับนี่ว่าเสียงจะยังคงชัดเจนอยู่หรือเปล่านะครับ อ้าวลืมแล้วไง สาม ห้าสิบ ห้าสิบ ต่อไปอีก นี่คือระยะห้าสิบห้าเมตรนะครับห้าสิบห้าเมตร ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าหกสิบ นี่คือระยะหกสิบเมตรหกสิบเมตรทีนี้ผมผมคงต้องเดินถอยหลัง นะครับ ลองดูระยะมันจะเป็นยังไงหกสิบ หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่ หกสิบห้านะครับนี่คือระยะหกสิบห้าเมตร ใช่ไหม เอออันนั้นหกสิบอันนี้หกสิบห้านะครับหกสิบห้าเมตรเป็นยังไงครับ ไปต่อครับหกสิบห้า หกสิบหก อันนี้คือเจ็ดสิบเมตรนะครับผมยังไม่ทราบนะครับว่าเสียงสัญญาณจะยังคงอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้ายังอยู่ผมจะลองหันหลังดูนะครับเป็นว่าเป็นยังไง เป็นยังไงครับตอนหันหลัง สัญญาณเสียงยังมาไหม ยังใช้ได้อยู่ไหมครับ เดินหน้าต่อ เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เอาลืมแล้วไง หกสิบหกสิบห้า อัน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 นั้นหกสิบหกสิบห้าอันนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ไปต่อครับ นี่คือระยะเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับเจ็ดสิบห้าเมตร สัญญาณเสียงเป็นยังไงน้อไม่ใช่ไปแล้วบอกพูดอยู่คนเดียว <laughs> ไปต่อครับเจ็ดสิบห้า นี่คือระยะที่ผมวัดไว้นะครับแปดสิบเมตรระยะไกลสุดที่ผมคิดว่า คือถ้าระยะนี้ยังรับได้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับคงไม่มีใครทำคลิปที่ว่าระยะไกลกว่านี้นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับอยากอยากลองดูศักยภาพของเขานะว่าว่าเขา ว่าเขาจะส่งระยะไกลสุดได้แค่ไหนนะครับ เหลือจากนี้ไปนะครับประมาณไม่รู้กี่เมตรจะลองอันนี้แปดสิบนะครับผมจะลองลองเดาดูก่อนไปก่อน นะครับแปดสิบ ประมาณแปดสิบห้านะครับอันนี้ประมาณแปดสิบห้าเมตร ไปต่อ อันนี้เก้าสิบ เก้าสิบเมตรนะครับ เป็นยังไงครับเก้าสิบเมตร ระยะหนึ่งร้อยเลยประมาณถึงถนนเลยอักษรครับ ระยะร้อยเมตรครับ เป็นยังไงครับ ระยะร้อยเมตร ไม่ทราบเหมือนกัน โอเคครับร้อยเมตรก็ถ้าเสียงสัญญาณยังไปอยู่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับทีนี้ผมจะเดินกลับละ นะครับผมจะนับกลับไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ใช่นะครับระยะทางนะครับเนี่ยนับเอ่อเพื่อเป็นการ ไม่ได้นับเอ่อไม่ใช่ว่านับระยะทางเป็นเมตรนะครับนับไปเรื่อยๆพอให้มีเสียงให้ ท่านผู้ชมได้รู้ว่าระยะสักเท่าไหร่นะครับมันถึงจะ สัญญาณเริ่มจะมาผมไม่มั่นใจว่าร้อยเมตรมันมันยังส่งได้หรือเปล่านี่คือระยะ แปดสิบเมตรนะครับเอ้ยเจ็ด เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบเมตร หกสิบห้า หกสิบนะครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบ ห้าเออสี่สิบห้า สี่สิบ คงไม่มีปัญหาครับระยะนี้รับได้อยู่แล้วนะครับ คงไม่ใช่ปัญหาระยะนี้ ก็ เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนนะครับ ทำเวลา <laughs> ตะวันจะตกดินแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับการทดสอบอการส่งสัญญาณของไมค์ไวเลสนะครับ Saramonic B-Link หนึ่งร้อย บี วัน นะครับซึ่งในส่วนตัวของผมนะครับก็ พอใจนะครับพอใจมากถือว่าทำระยะทางได้ดีมากๆนะครับ ในระยะไกลสุดนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะฮะหันหลังอาจจะขาดหายแต่หันหน้าเข้ากล้องเนี่ยถือว่ายังชัดเจนอยู่นะครับเสียดายที่ระยะทางมีจำกัดแค่นั้นนะครับไม่อย่างนั้นผมจะลองหันหน้าแล้วถอยหลังดูเรื่อยๆนะครับว่าจะได้สักกี่เมตรกันแต่คงไม่ใช่ปัญหานะครับร้อยเมตรนี่ก็คิดว่าคิดว่าเหลือเหลือเฟือนะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วคงไม่มีใครทำคลิปขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะผมนะครับผม ระยะไม่ไกลอยู่แล้วนะครับครับหลังจากนี้ไปนะครับก็อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คงจะ ได้ลงคลิปไปตามปกตินะครับก็ฝากขอบคุณนะครับพี่น้อง แฟนๆของบอนไซลูกทุ่งนะครับที่ผ่านมาให้การติดตามมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทำต้นไม้นะครับในสไตล์ของบอนไซลูกทุ่งนะครับแล้วก็การทำกระถางนะครับซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมานะครับผมได้ออกแบบ กระกระถางนะลวดลายมาใหม่นะครับมีอยู่หลายแบบนะครับเดี๋ยวมีโอกาสดีก็จะได้ทำคลิปมานำเสนอกับพี่น้องเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ